สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้ว กลับมาแล้ว ไม่ใช่กลับมาอีกแล้ว กลับมาแล้วจ้า <coughs> อุ้ยไอ <coughs> ไม่ได้เป็นโควิดนะ อย่าตกใจ อ่ะ เขาเรียกสำลักน้ำลายตัวเอง <laughs> กลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้วจ้ะ แล้วจะกลับมาตลอดตลอดตลอดนะคะ คือกลับมาในที่นี้คือกลับมาเสนอหน้าบน YouTube นะคะ เพราะปกติจะอยู่บนเพจ Facebook อย่างเดียวเลยนะคะ นานๆจะแบบเอาเอาไลฟ์สดจาก Facebook Facebook มาลงใน YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวจะทำคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสั้นๆน้อยๆไม่เป็นไรนะคะ อาจจะเป็นคลิปดูดวงเตือนสติอะไรพูดคุยนู่นนี่นั่นให้ข้อคิดแง่คิดอะไรก็ว่ากันไปนะคะ จะทำความหลากหลายมาให้ นะคะ ก็ นิดนึงและเขาเรียกว่าอะไรระยะเวลาคลิปอาจจะไม่ได้ยาวนานแบบว่าครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งและนะคะ คือจะต่างจากไลฟ์สดเลย ถ้าใครอยากจะดูในช่วงที่เมย์ไลฟ์สดก็ฝากไปดูในใน Facebook ละกันนะคะ หรืออาจจะเดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าถ้าช่วงที่เราไลฟ์ Facebook เนี่ยเราจะเปิดเราจะเปิดอะไรเปิดสตรีมมิ่ง YouTube ด้วยได้หรือเปล่านะคะ ต้องดูเดี๋ยวดูดูกันอีกทีหนึ่งก่อนว่าจะสามารถไหมแล้วเมย์จะแยกโสตประสาทซ้ายขวาซ้ายขวาได้หรือเปล่านะคะนะอ่ะ คลิปนี้ มาทำไมเออคลิปนี้มาทำไมคลิปนี้ไม่มาทำไมคลิปนี้มาทำนายดวงนะทำนายคนเกิดวันเสาร์นะคะในเดือนพฤษภาคมในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะคะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบคนเกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไรงานเงินความรักนะคะงานเงินความรักมาขอพรกันก่อนนะจ๊ะมาขอพรกันก่อน โอมสิกเนไสยนมหาขอความแม่นยำจงบังเกิด อ่า คนเกิดวันเสาร์นะคะอันนี้คนเกิดวันเสาร์เนาะงานเงินความรักงานเงินความรักนะคะอ่า จะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไร อาจจะแบบว่ามารอบนี้คือเปลี่ยนแปลงการวางไพ่การทำนายเรื่องแต่ละ หมวดแต่ละหมวดไปก็อย่าว่ากันนะคะนะคะก็ บางทีก็ไม่ได้อยากจะทำคลิปยาวๆอยากจะทำแบบสั้นๆต้อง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 แบบเป็นคนที่แบบว่าขี้เกียจมานั่งตัดต่อเยอะแยะมากมายนะคะนะจริงๆก็ไม่ได้ทำตัดต่ออะไรเยอะหรอกก็ทำคลิปแบบบ้านๆนี่แหละมีแอปอันไหนเรียนรู้กันไปเราก็ทำไปนะคะ อ่ะตั้งจิตดีๆนะคนเกิดวันเสาร์นะคะคนเกิดวันเสาร์ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ตัวเรา งาน เงิน ความรักและบทสรุป บทสรุปสวยสวยทั้งเดือน เอ้ยเขาเรียกว่าสวยทั้ง ตลอดระยะเวลาที่ดูก็คือสิบวันเนาะอืม แลม บทสรุปเธอนี่สวยจริงคนเกิดวันเสาร์ อ่ะคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกก่อนตัวตนเราเนี่ยช่วงเนี้ย ถามว่าจริงๆอ่ะใบเนี้ยมันมองเรื่องคู่อาจจะมองในลักษณะว่าเออเราอาจจะมีเพื่อนหรือคนรอบข้างหรือคู่ครองที่คอยให้การช่วยเหลือและสนับสนุนเราไปในทางที่ดีก็ได้นะคะการเงินในช่วงนี้อันนี้คือภาพเหมารวมคือตัวตนเราในช่วงนี้อาจจะเป็นอะไรที่แบบมีการเงินหมุนเวียนไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่หน้าไพ่มันเกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะแล้วอีกมุมหนึ่งใบนี้ถ้ามองถึงตัวเราตัวตนเราในช่วงสิบวันนี้คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์แปรปรวน นะเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนไวเปลี่ยนฉับไวเปิดปุ๊บติดปั๊บไม่ใช่แบบนั้นคือเปลี่ยน จะไปอย่างนี้เปลี่ยนใจแล้วไม่เอาแล้วจะไปนู้นแทน จะทำแบบนี้ไม่เอาแล้วจะทำแบบนั้นแทนเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคือในช่วงในช่วงนี้ข้อดีคือคุณอาจจะมีคนรอบข้างที่ดีนะเพื่อนสนิทมิตรสหายที่รักกันแฟนเอ่ยคนใกล้ตัวเอ่ยดูแลดีให้การช่วยเหลือและสนับสนุนดีนะคะการเงินมีโอกาสที่จะหมุนเวียนในตัวคุณเองนะคะและก็อีกมุมหนึ่งคืออารมณ์ของคุณคือมีการเปลี่ยนแปลงแบบ ไวมากไวมากนะคะไวมาก ว่าง่ายเหมือนคนอารมณ์แปรปรวนอะเออเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่อยาก อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะนั้นนะคะอ่ะทีนี้พอนาการงานการงานดีไหมการงานเหนื่อยหนักแต่สำเร็จนะแต่ค่อนข้างที่จะปัญหาลุมเล้าเยอะมากนะคะถามว่าสำเร็จไหมดีไหมคือสำเร็จแต่การที่จะได้มามักไม่ได้อะไรได้ง่ายๆทุกคนทุกเรื่องนะคะอ่ะทุกคนไม่ใช่แค่คนเกิดวันวันเสาร์ก็เถอะแล้วก็ไม่ใช่แค่ แค่ว่าเรื่องเดียวคนบางคนเนี่ยก็มันก็ไม่ได้ง่ายอยู่แล้วใช่แต่เขายากกว่าคุณไงคือคนเนี้ยเขายาก เอออุปสรรคเขาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเขาเป็นอะไรที่คืองานจะทำจะแก้ปัญหาอะไรล้วนแต่แก้ด้วยตัวเองนะคะไม่พึ่งใครไม่ง้อใครนะคะนี่คนเกิดวันเสาร์ นะคะในช่วงสิบวันนี้นะคะอ่ะทีนี้การเงินโยกย้ายถ่ายเทเห็นไหมเงินมีการหมุนเวียนมีหมุนเวียนจริงๆด้วยอ่ะเออนะคะใบนี้คือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงพอมันมันมองในลักษณะของการเงินเอ้ยการเงินคุณมีการผันผวนนะมันมีการเปลี่ยนแปลงนะ ดีไหมไม่ได้ดีและก็ไม่ได้แย่อยู่กลางๆนะคะคุณอาจจะโยกจากนั้นไปลงทุนตรงนี้หรือจะต้องมีอะไรไปจ่ายตรงนั้นเพื่อโปะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะนั้นนะคะนะเพราะฉะนั้นการเงินในช่วงสิบวันนี้มีการโยกน่าดูเลยอะเออมีการโยกอะอยากให้นิ่ง อยากให้นิ่งใบเนี้ย เห็นอะไรไหมพระแม่ธรณีอยากให้นี่ไปกราบขอพรท่านสิ ขอความมั่นคง นะคะขอความมั่นคงขอให้เงินแบบอยู่กับที่นะคะไปนะเออ อ่ะต่อไปความรักความรักดีไหมรู้สึกดีแต่ว่ามันเป็นความรักที่ต้องใช้ระยะทางนะคะความรักของคุณในช่วงสิบวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการห่างไกลต้องไปมาหาสู่กันบ่อยขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยระยะทางนะคะเออ เป็นความรู้สึกดีนะคะแต่อีกมุมนึงอย่าเผลอเจ้าชู้ล่ะนะอืม อ่ะบทสรุปใบท้าย <coughs> ขออภัย บทสรุปใบท้ายนะคะของคนเกิดวันเสาร์ใบนี้บอกถึงในเรื่องของ ความ ความสมหวังในสิ่งที่รอคอย นะคะอะไร การรอคอยของคุณเนี่ยมันกำลังจะได้แล้ว ไพ่ใบนี้คือไพ่เทพประทานพร นะคะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าอะไรที่คุณรอคอยหรือคุณคาดหวังมามันมีโอกาสที่จะได้ แล้วในช่วงนี้ นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีสิ่งที่ต้องระวัง การเงินคุณนี่แหละหมุนเวียนน่าดู นะคะโยกย้ายถ่ายเทน่าดูการเงินคุณนี่แหละนะแล้วก็งานคุณค่อนข้างที่จะแข็ง แข็งในที่นี้ตัวคุณอะแข็งหัวแข็งนะคะเพราะฉะนั้น พยายาม อย่าอัตตะตัวเองสูงจนเกินไปนะคะรับฟังรับฟังคนรอบข้างรับฟังความคิดเห็นลูกน้องหัวหน้าอะไรทุกสิ่งอย่างแล้วลองดูมาใช้ มาปรับ เพราะคุณมีโอกาสที่คือคุณจะได้ไม่ต้องเครียดคนเดียวไง ไม่ต้องมานั่งทำคนเดียวนะคะแล้วงานคุณจะไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสที่จะสำเร็จ ไม่งั้นมันจะกลายว่าคุณสำเร็จด้วยตัว alone แล้วมันยาก นะคะอันนี้คือเตือนเตือนเตือนเรื่องนี้เนาะเขาเรียกว่าเหมือนแบบว่าเราเราสร้างปฏิสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์กับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือเจ้านายก็ตามแต่นะคะให้ไปในทางที่ดีอ่ะดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นแนวทางนะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะโอ๊ยตายแล้วอย่าลืมนะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เมย์ด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ Facebook Fanpage นะคะอาจารย์เมย์โอมาริโอฝากติดตามด้วยจ้า